ดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel ค่ะ วันนี้แม่เพนมาทักทายสบายดี FC ทางช่องเป็นคลิปที่ 4 ของวันที่ 16 กันยายน 2567 ค่ะ คลิปนี้แม่เพนก็จะพา FC ทางช่องค่ะ มาสรุปเอาฮานอยของทุกๆสำนักเนาะค่ะ ของทุกๆอาจารย์ที่ยังเหลืออีก 7 สำนักนะคะ มาเบิ่งนำกันว่า 7 สำนักวันนี้จะได้ตัวใดมาฝากมาต้อน FC ทางช่องเนาะ แต่ว่าก่อนจะเข้าไปเบิ่งตัวเลขมื้อนี้ ก็มาทวนคืนผลงานแนวทางของ 7 สำนักเมื่อวานนี้กันก่อน เหลือแค่ของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดเนาะ เมื่อวาน วันนี้ยังบ่เห็นเพิ่นตอบไลน์ เพราะว่าอาจจะเป็นมื้อเลขออก เพิ่นอาจจะยุ่งก็ได้เนาะ เพิ่นเฮ็ดแนวทางลงให้ FC ในกลุ่มเพิ่นเนาะ ค่ะ เอา แม่เพ็ญฝาก FC ทางช่องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจแม่เพ็ญและเซียนทุกๆเซียน อาจารย์ทุกๆอาจารย์ด้วยเด้อเนาะ ถ้าตัวเลขถึงจะเข้าจะหลุดก็ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าเนาะ แม่เพ็ญจะให้เบิ่งผลฮานอยวันที่ 15 กันก่อน บนนอยพิเศษออกที่ 414 ล่างออก 43 นอยปกติบนออก 238 ล่างออก 64 นอย VIP บนออก 887 ล่างออก 55 นะคะ FC นี่ค่ะ มาเบิ่งของแม่ลิ้ว เมื่อวานนี้แม่ให้วิ่งรูดที่ 5 กับ 1 เนาะ ตัววิ่งตัวรูดก็เข้าทั้งสองตัวนะคะ แต่ว่าจับคู่เข้าแค่นอยเดียวก็คือกันเบิ้ลเนาะค่ะ เพิ่นให้มา 11 กับ 55 ก็เข้าที่ 55 ล่างของนอย VIP เนาะ เข้าหนึ่งนอยนะคะ ส่วนของสุดใจพารวย เมื่อวานนี้ให้ 2 มาตัวเดียว 2 บ่มานะคะ 2 มาหลักร้อยของนอยปกติเนาะ แต่จับคู่เข้าอยู่ เข้าที่ 87 ตรงๆ บนของนอย VIP นะคะ ส่วนของอาจารย์ไสวให้วิ่งรูด 6 กับ 8 จับคู่ที่ 60 บ่แม่น ขอโทษหลายๆ วิ่งรูดมาทั้งสองตัวเนาะ จับคู่เข้าสองนอยก็คือ 64 ตรงๆ ล่างของนอยปกติและ 83 หรือว่า 38 ของนอยปกติเช่นกันเนาะ เข้านอยเดียวแต่ว่าเด้งบนล่างนะคะ ของอาจารย์ไสวเมื่อวานนี้เนาะ ส่วนของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ด เมื่อวานนี้ให้ 8 กับ 9 8 มาเนาะ แต่ว่าจับคู่ชุดเน้นบ่เข้าค่ะ เลขมา 8338 เนาะ แล้วก็ 3443 นอยพิเศษ เลขวินมาสองนอยนะคะ FC แต่จับคู่เข้าชุดบ่เข้าเนาะค่ะ ชุดเน้นนะคะ ส่วนของพ่อเกลี้ยงให้ 5 กับ 6 ตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้งสองตัว มาทั้งสองตัว แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะค่ะ FC มื้อนี้เอาใหม่ค่ะ รวยต่อ ตาปากน้ำโพให้ 3 กับ 6 ตัววิ่งตัวรูด มาทั้งสองตัว จับคู่เข้าที่ 38 ตรงๆ บนของนอยปกตินะคะ ส่วน 6 ก็บ่มี 64 เนาะ แล้วก็ฮานอยแยกตาปากน้ำโพวิ่งรูดมาสองนอย จับคู่เข้าหนึ่งนอย ก็คือนอยปกติ 83 นะคะ FC เนาะ 238 เลขเพิ่นให้มา 813 เนาะ คันเป็น 2 นี่จะเข้าสามตัวตรงเลยเนาะ สามตัวโต๊ดเนาะ บ่แม่นสามตัวตรง ส่วนเขาฝากมาให้วิ่งรูดเข้าทั้งสองนอย นอยปกติและพิเศษเนาะ วิ่งรูดมาทั้งสองตัว ทั้งนอยพิเศษและนอยปกติเนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะ อ่ะ ได้แล้วค่ะ ผลงานแนวทางฮานอยวันที่ 15 เมื่อวานนี้เนาะ ก็มาเอาตัวเลขของวันที่ 16 ไปเป็นแนวทางกันต่อค่ะมื้อนี้ เจ้าแรกก็คือของสุดใจพารวย ให้มาวันนี้วิ่งรูดที่ 4 เม็ดเดียว จับคู่ที่ 41 48 49 28 29 แล้วก็ 20 เนาะ ของสุดใจพารวยค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้วิ่งรูดบ่มาเนาะค่ะ แต่ว่าจับคู่เข้าเด้อเนาะ วิ่งรูดบ่มา แต่ว่าจับคู่เข้าที่ 87 VIP ค่ะเนาะ ส่วนวันนี้วิ่งรูดที่ 4 เม็ดเดียว จับคู่ 41 48 49 28 29 และ 20 มาต่อที่ฮานอยรวมตาปากน้ำโพ วันนี้วิ่งรูด 6 กับ 9 บนล่าง จับคู่ 60 65 67 68 90 95 97 และ 98 นะคะ ฮานอยรวมตาค่ะ ส่วนผลงานของตาเมื่อวานนี้วิ่งรูดก็มาทั้งสองตัวเนาะ แต่ว่าจับคู่เข้าแค่นอยเดียว 38 ตรงๆ บนของนอยปกติค่ะ ส่วนวันนี้วิ่งรูด 6 กับ 9 จับคู่ 60 65 67 68 90 95 97 และ 98 ค่ะ ได้แล้ว แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยรวมของสุดใจพารวยและตาปากน้ำโพกันค่ะ วันนี้ขอให้เฮงๆ รวยๆ กันทุกท่านทุกคนนะคะ ได้แล้วก็ไปต่อกันเนาะค่ะ FC เฮา ต้องมีหลายสำนักอยู่ มาต่อที่ของแม่ลิ้วนะคะ แม่ลิ้วก็ให้วิ่งรูดที่ 6 เม็ดเดียวเนาะ วันนี้จับคู่ชุดเน้น 62 64 06 47 แล้วก็ชุดรอง 73 92 50 นะคะ ของแม่ลิ้ววันนี้ค่ะ ฮานอยรวมเนาะ ส่วนเมื่อวานนี้แม่ให้ 1 กับ 5 วิ่งรูดมาทั้งสองตัว จับคู่เข้าเบิ้ลที่เนาะ เลขเบิ้ลค่ะ 55 ค่ะเนาะ เข้าหนึ่งนอย นอย VIP ส่วนวันนี้วิ่งรูด 6 ตัวเดียว ชุดเน้น 62 64 06 47 ชุดรอง 73 92 50 นั่นเองเนาะ ของแม่ลิ้วได้แล้วก็ไปต่อที่ของพ่อเกลี้ยงเนาะ พ่อเกลี้ยงก็ให้วิ่งรูดวันนี้ 3 กับ 4 ชุดเน้น 30 31 32 40 41 42 เนาะ ตัวกัน 39 และ 43 นะคะ ของพ่อเกลี้ยงค่ะ ส่วนเมื่อวานพ่อให้ 5 กับ 6 วิ่งรูดมาทั้งสองตัวอยู่ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเด้อจ้ะเนาะ เมื่อวานนี้ให้มาสามตัวอยู่ ให้มาวิ่งรูดมาทั้งสองตัวอยู่ แต่ว่าจับคู่บ่เข้า ส่วนมื้อนี้ให้มา 3 กับ 4 จับคู่ชุดเน้น 30 31 32 40 41 42 ส่วนตัวกัน 39 และ 43 นั่นเองเนาะ ได้แล้วแคปหน้าจอเอาของแม่ลิ้วและพ่อเกลี้ยงนะคะ ฮานอยวันที่ 16 วันนี้จ้าเนาะ ต้องแสงมันอาจจะครึมๆ จังใดล่ะ บ่สว่างหยัง แคปหน้าจอได้หรือยังคะ FC ได้แล้วเราก็ไปต่อกันค่ะ มาต่อที่ฮานอยรวมอาจารย์ไสวนั่นเอง วันนี้อาจารย์ไสวให้วิ่งรูดที่ 8 กับ 3 นะคะ จับคู่ที่ 80 81 85 86 87 31 35 37 38 และ 36 ชุดกัน 71 72 01 07 เพิ่นว่าในชุดนี้เอาไปซื้อทั้งได้ทั้งลาว ทั้งฮานอย ทั้งรัฐบาลไทยเนาะค่ะ 71 72 07 แล้วก็มันเป็นเลขฝันเพิ่นเนาะ ตัวกันนี่นะ จะเป็นตัวกัน จะเป็นตัวเน้นก็ขอให้เฮงให้รวยให้ปังให้แตกบนแตกล่างกันไปเด้อมื้อนี้เนาะ ทั้งสามแนวทางจ้า ส่วนเมื่อวานนี้ของอาจารย์ไสวก็เข้าหนึ่งนอยเนาะ เด้งบนล่างค่ะ 64 ตรงๆ ล่างและ 8338 ตัวกลับบนนะคะ ของนอยปกติเนาะ เข้าหนึ่งนอย แต่ว่าเด้งบนล่างค่ะ ส่วนวันนี้วิ่งรูด 8 กับ 3 จับคู่ 80 81 85 86 87 31 35 37 38 แล้วก็ 36 ส่วนชุดกันก็คือ 71 72 01 และ 07 นั่นเองเนาะ มาต่อที่ฮานอยแยกของตาปากน้ำโพกันเลยค่ะ วันนี้ฮานอยแยกตาปากน้ำโพให้วิ่งรูดที่ 5 กับ 8 ค่ะ นอยพิเศษเนาะ จับคู่ 56 59 86 89 ชุด 3 ตัว 586 และ 859 นะคะ ส่วนฮานอยปกติให้รูด 2 กับ 5 จับคู่ที่ 24 27 54 57 ชุด 3 ตัว 257 และ 524 เนาะ ส่วนฮานอย VIP ให้ 6 กับ 9 จับคู่ที่ 67 60 97 90 ชุด 3 ตัว 690 และ 967 นั่นเองเนาะ เมื่อวานนี้ของตาทำผลงานออกมาได้วิ่งรูดเข้าสองนอย จับคู่เข้าหนึ่งนอย นอยปกตินะคะ FC เนาะ ฮานอยแยกตาปากน้ำโพค่ะ ส่วนวันนี้ก็ได้แล้ว ไปต่อของเขาฝากมาเลย วันนี้เขาฝากมาฮานอยแยกให้วิ่งรูดที่นอยพิเศษ 9 กับ 0 จับคู่ที่ 98 99 08 09 ชุด 3 ตัว 098 และ 909 เนาะ ส่วนฮานอยปกติให้รูด 0 กับ 1 จับคู่ที่ 06 07 16 17 ชุด 3 ตัว 017 แล้วก็ 106 ส่วนฮานอย VIP ให้รูด 3 กับ 2 จับคู่ที่ 24 25 34 35 ชุด 3 ตัว 235 และ 324 ค่ะเนาะ เขาฝากมาค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะ ของเขาฝากมา ให้มานอยพิเศษก็วิ่งรูดเข้าทั้งสองตัว จับคู่เข้าอยู่เนาะ แม่เพ็ญตาลายหมายไว้ปานใดก็ยังลืมอยู่ เข้าที่ 34 นั่นเองเนาะ 34 หรือว่า 43 เนาะค่ะ FC ของล่างค่ะ แม่เพ็ญตาลายบาบ่เข้าเมื่อกี้ ขอโทษหลายๆ เนาะ เข้าหนึ่งนอยเนาะ แต่วิ่งรูดเข้าสองนอยนะคะเนาะ 3 กับ 4 นอยปกติมาทั้งบนทั้งล่าง แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะ FC นะคะ ได้แล้วก็ FC ทางช่อง แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยแยก ตาปากน้ำโพ แล้วก็เขาฝากมา อ่ะ แคปหน้าจอสำหรับคนทุนน้อยนะคะ ผู้ใดบ่อยากไปเล่นอันอื่นก็มาเล่นอันฮานอยแยกนี่แหละเนาะ จั่งน้อยใดน้อยนั่น ถ้าถูกฮานอยหนึ่งแล้วก็ให้หยุดเนาะค่ะ แล้วแต่ดอกเนาะ อ่ะ ตามใจค่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็ขอให้ทุกคนโชคหมานร่ำรวย วันนี้ได้รับแต่สิ่งดีๆ กันทุกท่านทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ